ສະบายดีสบายดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของการลิ้นปีใหม่ลาวและปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องและ FC เมื่อสุผู้สุคนเนาะสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขกายสบายใจลิ้นกินอย่างมีสติคอยลิ้นคอยกินพ่อแม่พี่น้อง อัน ปีใหม่นี่ก็สนิมก็ยังบ่ได้ไปลิ้นทั้งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เป๊ะแต่วันนี้นะและมื้อนี้นะว่าเซียน มาเฮ็ดอัน น้ำอบน้ำหอมสิลงไปส่งพระมื้อนี้นะมื้อนี้นะเขาเจ้าอัน พัดพระส่งพระเนาะอยู่แต่วัดพุ่นละเดี๋ยวเฮาก็สิมาอันกะเกมเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมก่อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมก่อนพ่อแม่พี่น้อง มีดอกอันดอกไม้แล้วก็ขี้มีน น้ำหอม ขี้มีนก็อันเดียวนึงเนาะ
เออก็หมูจะรับไงคืน มาไม่8 โมงอาบน้ำ9 โมงนอน
แล้วบัดนี้ ถ้าแต่เวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักประมาณจักโมงว่าประมาณ9 โมง 10 โมงนี่ละลงไปส่งพระนะ อันนี้ก็เตรียมไว้ทานะ เอาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวลงไปวัดพุ่นละวันนี้นะถ้าว่าคำสอนมาส่วนจักหน่อยก็สิได้ลงไปวัดพุ่นนะ ตอนนี้ก็9 โมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย9 โมงจะฮอด10 โมงแล้วนะ นี่ เดี๋ยวถ้าคำสอนมาโซนก่อน นี่ทุกคนตอนนี้เราลงมาฮอดวัดแล้วนะแต่ว่าคนก็ยังมาบีหลายเนาะเขาเจ้ายังลงมาเบียน มามีเมดนะอันนี้ก็คือน้ำขี้มีนที่เขาเจ้าเอาลงมานะ นี่พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางวัดนี่กะเพิ่นกะเฮ็ดน้ำหดน้ำส่งคือเดียวนะ บ่เฮ็ดเพิ่นนี้นะมันเฮ็ดบ่อนส่งไปเลยนะบ่นี้นะ
เออสิเฮ็ดถงเนื้อคู่อันนี้แล้วสิเฮ็ดสิหดสิชงเพิ่นละนี่
อ๋อ โอ้
สิหดสิชงเพิ่นคู่เพิ่น
ก่อนสิสงพระก็ขึ้นไปไหว้พระไหว้เจ้าก่อนพ่อพี่น้อง ขึ้นไปไหว้อยู่ถึงอัน นั้นไปถึงหัวแจก
ฮัลโหลโลพุทโธธัมโม เออเอายับเข้ามาก็ได้ อย่ามาบ่ได้ขึ้นมาก่อนอย่ามา ก้มขาพระสามเถื่อเด้อเอา
ความกล้า
พุทโธครับ เอาญาตินำพาไหว้พระก่อนเด้อและไหว้พระนำกันพร้อมกันก็ได้เล นะ ตังพุทธังอภิปุสยา มา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปุสยา
ตอนนี้ยาเพิ่นก็เอาผ้าเอามาพัดพ่อพี่น้อง
เฮ็ดต้นดอกไม้ไปลายหน้าลายตาได้
โจมลงตารางโลด มีได้คนในการแล้วโจมลงพ้นโลดเนาะ บ่โคตรก็ได้
คนเอาผ้าเอามาพัดอยู่แต่ทางนอกพี่ละ
พัดอยู่พ้นได้บอลมันเป๊ะ หน้าเปิดบอลพัดเพิ่นเอาลงไปพุ่น
เอา มาพัดเอามาส่ง
เอาลง
โจมได้นี่
ป้าก็ลงไปพัดอยู่พุ่นละ
ใช่เด้อโจมผ้านี่นะ
ผู้ชายโจม
มาร้อน
ท่านี้ท่านได้กระตุก
ไม่ใช่เอา
กระตุกมาโจมไปเลย
ไปลงโลดลงโลดลงท้ายอยู่พุ่นละ ท้าพัดท้าสูงอยู่พุ่นละ
ไปลงผู้นะคนผู้อันคนผู้แพ้นั่น
กระโตกเลยใกล้
เอามาแล้วเป็นยังไง
พัดตาราง
เอาไหมป้า
นั่งอยู่วัดมาเพิ่นวัดเอาพระเพิ่นบุญ เป็นเพิ่น
นักเลย พระจุดนี้นักได้ เอาอีโน่น
เอาไป
ได้ขอโทษได้
เอาไป
นี่เอา แม่อีกอันนั้นเอาแม่
เอาไป
เอาไหม
ไป
ไปก็ได้ สะล้างบัด นั้น
เอาลงไปส่งได้อยู่เด้อ
แล้วเฮาก็ยังสุมัดมาเพิ่นเอาพระ
คัดขีดก็ดีได้
เอาไป
คัดยิ่งดี
ดีหมดแล้วคันได้บายพระละ
เมนความ
เอาไหมแม่
สั่งเขาถูก
เอา
เอามาได้
ขนผ้าอ้อมมาแล้วก็เดี๋ยวลงไปพัดอยู่ตะลุมพะนะพ่อพี่น้อง เอาเสื้อนะแม่แม่
เอามาดู
ว้ายขออนุญาตบาคำช่วยเป็นบาปเป็นกรรมได้ เอาลงไปพัดไปส่ง
เอาตัวใหญ่
เดี๋ยวถ้าส่งพระวันนี้นะพ่อพี่น้องเอาลงมาห่อหลุมพี่แล้วนะ
หายังเอาหาได้แล้วถึงยังเอาบ่แล้วจังยังเอาบ่
ได้พายังเลย
ถึงว่ายัง
เออ
จอมพระเสียนเพิ่น เสียนพระ
พี่เลออันนี้นะ
เสียนพระนี่ก็
เสียนพระ
เอาควายเชื่อเนี่ยนอเฮ็ดนั่น
เอาลงมาพัดมาส่งเมื่อถอยไปน้องเลยน่ะ
นี่เราเขาเฮ็ด
พี่เลอนะ
เขาเฮ็ด
เอาอมไม้
เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ด
เป็นงานไหน
ของโบราณแต่เก่า
ของโบราณวันนี้นะ
พระไม้นั่นแหละ
มีแต่เครื่องของโบราณทั้งหมดเอาลงมาพัดเอาลงมาส่ง
ของเทไปรับพระนี่
โอ้ พี่เลออันนี้ผัด
อันนั้นก็
พี่เลอนี่
กับง่า ไปเลยแล้วง่าช้างหมดไปเลยแล้ว ง่าช้างไปเลย
ตรงนี้เนาะ เอาไม้เอาผ้าไม้เอาไปพุกผ้า
อภิเสกัง สุคันโททกัง นิยาเทมะ ทุติยัมปิตติยัมปิ อิมัง มะยังพันเต พุทธานุปัสสะ อภิเสกัง สุคันโททกัง นิยาเทมะ
ชงได้แล้วบ่ยาบ่นี่ยา
ก่อนแล้วก่อน
เดี๋ยวเฮอครูบาเพิ่นส่งก่อนพ่อพี่น้องพอออกไม่ออกส่งน้ำหลัก
เรียกมาแล้วไม่เคยมาข่อย มาข่อยนี่
เข้าไปเข้าชูเข้า
เอาไปจะได้
น้ำจงไว้ชงจะคู่เลยเด้อ
ดุมาในลายดีกว่า
ดอกนี่
ก็เป็นแล้ว
ชงอยู่ที่ฮุกพัดทะเล ที่มีคือมองน้ำมันน้อย
เดี๋ยวหดของพาปีนี้ ขอให้บ้านเมืองประชาชนลูกหลานชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญทุกคนเด้อสุขเย็นความเป็นสุขเย็นขอให้คุณพระพุทธรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อทุกคนเด้อ ให้สุขให้เย็นให้ เจริญเจริญหน้าที่การงานครอบครัวชาติอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุขคน
ขายดีนะ
โอ้
เอา อะไรได้สัน
เห็นโยว้าวเลย
มาหานะมาให้แน่
ว้าวอยู่ในใจ
เอาอยู่ในใจ
มาลุงพระพัดแน่ ที่นี่นะ
ว้าวเลยเลิกขึ้นอยู่ในใจนะเมื่อได้โผล่ไหวบ่
ได้เฮ็ดโคนะ น้ำพระก็อยู่ดีไม่แห้งนี่แหละ เขาสุขกายสุขใจ
เอาใจคือแก้วดิเด้อ
ครับน่าจะงวยเราขึ้นแน่
สบายได้บ่นี่นะอันนี้มัน ได้นะแม่บ่อันนี้นะบ่มัน ส่งพระทางนี้แล้วแล้วก็สิขึ้นไปอันโพสส่งอยู่แต่สิมผู้อีพ่อพี่น้องเอ้ย มันมีหลายบ่อนส่งนะ เดี๋ยวสิขึ้นไปโหดแจกผู้อี แต่ว่ามาส่งกันอยู่สิมนี่ก่อน ยันเราเข้าไปก้มจะในผู้อยู่นอกนี่บ่ เรามาทางพระใหญ่พี่พ่อพี่น้อง ขอให้ชุ่มเย็นสุขกายสุขใจเด้อนี้ต่อไป เดี๋ยวขึ้นมาส่งอยู่ทางหัวแจกพี่พ่อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เพิ่นแพง เพิ่นไปเมื่อร้านไอ้ตานะ
แม่มันจะดีอยู่นี่
มือนั้นใดมือหมูแหนอะไร
เพิ่นอันแม่อีตายได้
นักไล่จ้ะ
ส่งพระส่งเจ้าแล้วแล้วก็มาโฮสส่งครูบาวันนี้นะพ่อพี่น้อง
เจ้าน้อยมีเฮาเปล่า เฮาแม่ เฮาแม่เจ้าน้อยเฮาจะน้อยเพราะมันยังอยู่
มันก็นั่งลบเลยเพราะมันมีเพื่อนคุยกันเลย
ขาย3 บาท
ใส่เลย ใส่เข้า
<laughs>
เป็นตัวบันแพ้วน้ำเจ้าแก้วและกันดีโดยเดชะบารมีอันแก่กาหุตังมาหุควาย ขอเพื่อเป็นเก่าเพื่อมาเด่นนำมณีนำหลวงพ่อพระดินพระยาพุ่มก็ได้ทรงโสด มาอุครูบาอาจารย์ก็ได้ทรงประดิษฐ์พระคุณอยู่ดีมีแห่งสา โอ้ลูกที่รักโทษรับใจเด้อจงอย่าด้านมาเนี่ยสาวไปค้าตามมันเงินมันคำ
ปีใหม่ ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
มีผู้นำมาจึงของมาให้แต่นี้ต่อไปญาติเจ็บญาติจบก็มีแต่ความสุขความสบายใจเวลาเด้อ เอ้ย สาธุ เด้อขอให้สมพรป้าสมสมการเด้อปีเก้าผ่านไปปีใหม่มาฮอดขอสุขกายสุขใจเด้อ
นี่กาสูงผ้าสูงเจ้าแล้วแล้วนะเดี๋ยวสนิมกาสิได้เมื่อเฮิรนก่อนนะ ย้างมาว่าคำสอนกระทิมละ <laughs> คำสอนไปปะละ หลังจากที่ขึ้นมาแต่ส่งพระแล้วก็มานี่ มากินน้ำข้าเจ้าอยู่เคอเฮิรนนี่แหละ
เออยังงามอยู่ยังงามอยู่จ้าดอก พอแล้ว
สาวแม่ฮักแก่ จะมาเป็นผัวด้วยความที่จะเป็นสามีจะฮักเมียฮักลูกจะสร้างฐานะเพิ่มพูนพูนสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย สาวไม่ห่างแก่ไม่ห่างลูกสามยังจบยังงามน้ำใจดีดีไอคนสุดท้ายไม่เป็นคุยส่วนชีวิตนี้มอบให้สาวแม่หาง
FC อยากเห็นนั้น เขาป้าแป้งเห็นเลย
อย่าโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้เลือกมาเต็มใจ
เงี้ยนมมันเงี้ยนมมัน
รัก นะ ด้วยความรักที่ซื่อตรง
โอ้ย ยกเขา
สุดท้ายไม่เป็นคู่ชีวิตส่วนชีวิตนี้
จีด้า มันมีเย็น
เมย กระตัน ไปบิดช้อยแน่ ไปบิดช้อยแน่น้ำเต็มเยอะห้อยนั่น ไปบิด บิดช้อยนะแม่ โอ้ยเมยเลย ทางหมุนทางเมย เมยโห อ้าวเขาแปลงในผู้สาวมาใหม่นะท่าเขาแน่ เยอะเป็นแน่ผู้สาวนะ ล่ายังไม่ได้เมน้ำเขานะอ้าว โอ้ยท่าแป้งท่าเฮอโบ เอาอีกแล้ว
ข้าแม่น้องหุ่นก่อนอ๋อแม่อ๋อแม่เออ
รับชอดท่าแล้วก็หอมไปน้ำ
ว้าย
ท่าแล้วก็หอมพร้อม
อ๋อเด้ออ๋อเด้อ
ท่าแล้วก็หอมแก้มพร้อมแม่ เอาอีกละ พอแล้วสงกรานต์เลย ปลาตัวกับโดได้ตามผู้สาวแท้
อันนี้หลานน้องนุ้งยันหลานน้องนุ้งอวิทน้องอันนี้คือน้องน้องทั้งหมดแถวเนี้ย
ถ้าละหอมไปหอมแก้มนะ พาเนาะ พี่ดาเฮ็ด
พี่น้องวันนี้ไหลหรือเปล่ามา
พี่ดาเฮ็ดบัวนะ เต้นเต้น อยู่กับเทห้าปาร์ตี้นะป้า โอ้คำสอนที่พ่อเบนะพี่ดา พี่ดา โอ้ว่าปัญญานี่
สนิม กินมีมดจะปรี
ว่าปัญญานี่ จอกนั่นเลี้ยงปลาอยู่กินนะแม่
สนิมน่ะจะจางมาแล้ว
บ่ค่อย ยกอยู่ อกสะเทือน เต้นนัวปัญญา
เต้นบอก
เห็นบ่
เต้นเป็น
เอาบังดูจักบาท นี่
อันนี้เต้นนะ
โอ้เดี๋ยวนี้ว่าเต้นนะ
เต้นไม่เป็น จอดนี่ปะ
ค่อยถึงเป็นคนเดียวเลยผู้ประเทศนั้นนำมาท่องผู้
เริ่มมอง
ประเทศนั้นนำมาท่องใหม่ผู้ท้าเต้นนะ คำสอนนี่มีพ่อเบนี่
สนิมถือจอกเถิงนะพี่กินจะปรีสนิมนะ
บ่กินคนเดียว เอา ปีนี้นะไม่ได้ไปลิ้นทั้งเลยพ่อแม่พี่น้องไม่มีแต่ลิ้นอยู่แถวบ้านนี่แถวใกล้ๆเฮือนนี่นะ
จอกว่าตัวนี้น่ะจอกสนิม แม่นิ่ม สนิมถือมากแล้ว
นักเลงของแก้มเลย
จับอยู่เริ่มเป็นนา
ยก
เอาไปเอามาได้กินเป๊ปซี่ดีเนาะ
ปนตี
เมื่อท่าละเบเขามีเย็นเบเฮ้อ
บ่ปัญญาน้อยอกน้อยใจได้กินเบ ได้กินเป๊ปซี่เฮ้ยเพิ่มมีเย็นเบเฮ้อ
เมื่อท่าละสนิมมีเย็นนะจักเด้อ
มายกจ้ะ กำหำนินอยู่
นี่ดาว
แค่เพื่อว่าปัญญา
มอง
เอานะแม่เอานะแม่แกเมาเอานะแม่
บ่ไม่ได้เมายกไปดิ
ป้ามะมงกระดกอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย เอานะแม่
เอาไปดงนะ หมดตอนนี้
ฮาน่าล่ะ
เกิดมาเตะนี่ล่ะ
เอ๊ะ
ฮะนี่เมื่อถ้ากินเบียร์แล้วเขามีเย็นเนอะเย็นเป๊ปซี่กินไปน้องเอ้ย
แป๊บซี่เบ้าย่านะ
ผสมเพื่อละเด้ โอ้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  หมดแก้ว
อ้าวชูย่ามาแล้ววันนี้นะ
สาธุ ตัน
ล้มแล้วนะ
ตันตัน
มันเป็นบ้าน
เห็นบ่นี่นะเฮ้ยอยากไง นั่นดิ สายตาอ่านกิน แล้วหากนมา
เอาลานไว้ท่าแม่ได้ที่มานี่คือ
เนี่ยหลานบ่ โอ้ผู้สาวหนุ่มแก อยู่ระหว่างกลางบ้านน้อยกับบ้านใหญ่
เรามานั่งติดกันวันนึง
ตอนนี้ก็ค่ำเนี่ยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยประมาณ5 โมงนี่ละเขาเจ้าก็เริ่มแห่ต้นดอกไม้แล้วนะ
สาวนิ้มน่ะ บีกินจักเตอร์ยกนะเชอะ
เมื่อกี้ เจ้าอีไปว่าเห็นต้นดอกไม้นะเขาแห่ต้นดอกไม้แล้วนะ
กินแล้ว
ไป ไปคือเดี๋ยว
มาวงละเมอได้
เขาแห่ต้นดอกไม้เข้าวัดนะพี่น้อง
สาวนิ้มน่ะถือไปถือมาอยู่จอกน่ะ บีกินจักเตอร์
เขาเจ้าลังไปแห่ต้นดอกไม้ พาเดี๋ยวไปพวกนี้นะ
เฮ็ดตัวลงไหมเฮ็ดตัวลงไหม
เมาแล้วบ่นี่นะ
เมาแล้ว
เจ๊เฮ็ดเลย โถบ่วาดพนาขาวเขาเราบ่วาดพนาขาวเขาเราวันนี้
พ่อได้พี่สาวน้อยเอาลายนะ
อะไร
พี่บอกว่าพลามพักอยู่เด้อพลามพักอยู่นะ
ว้าวเย็นไปนำทางบ่ มีอยู่ว่ะพี่
เอาขอบใจเด้อ
โอเคขอบใจคือเดียว หัวหน้าเฮาลงเม หัวหน้าลงเมล่ะ หัวหน้าลงเม
แม่นี่แม่นี่
ว้าว
แม่แม่นี่แม่นี่
หัวหน้าลงเมหัวหน้าลงเมมากินเมนะ
เอาเลยเลย
เขาเบียร์เซอร์ลายได้ ไปแห่ต้นดอกไม้เฮาวัด บ่ว นี่เมาแล้วตามเบิ่งเลย เลิกตันโพด